ที่อยู่ในห้องนี้ คุณสามารถไปบอกเขาได้เลยนะคะว่า ถ้าลูกค้าจะถามใช่ไหมคะว่าแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไง
ค่ะ
ถูกไหมคะมีหลายคนจะถามคำนี้
ใช่ค่ะ
หนึ่งอย่างตัว L-Carnitine คือตัวการเร่งการเผาผลาญแต่ถ้าไม่ใส่ตัวโครเมียม ไม่มีประโยชน์นะคะ
อืมค่ะ
หลายๆยี่ห้อใส่แต่ตัว L-Carnitine หรือทาน L-Carnitine เข้าไป
ค่ะ
แต่จะไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ใส่ตัวโครเมียมผสมซึ่งวันนี้คิดมาอย่างดี
อืม ค่ะคือจะช่วยเสริมกันใช่ไหมคะ
เพราะอะไร เพราะอะไรทราบไหมเพราะว่าตัว L-Carnitine คือการเร่งการเผาผลาญโดยการดึงไขมันที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยขณะที่เราแต่เราต้องเดินต้องขยับตัวนะ
อืม
L-Carnitine ถึงจะทำงานนะ L-Carnitine จะช่วยอย่างเช่นคุณเดินมันก็จะเหมือนวิ่งแต่เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอไขมันมาอยู่ในกระแสเลือดตัวโครเมียมนะคะมันถึงจะดึงนะคะมันถึงจะดึงไขมันต่างๆเหล่านั้นไม่ให้กลับไปคืนสู่ร่างกายเหมือนเดิมดังนั้นถ้าเกิดคุณกินแต่ L-Carnitine นะคะ